ดีครับ อยู่ที่กะแป๋งสวนผักนะครับนิคมพัฒนา จังหวัดระยองนะครับ ผู้ปลูกผักสลัดในระบบรากแช่นะครับ ในกล่องโฟมที่สั่ง ทำขึ้นมาเพื่อปลูกผักโดยเฉพาะนะครับ มีใบรับรองจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ GAP หรือ GAP นะครับตอนนี้เราจะมาดูนะครับ ผักที่ปลูกนะครับ ว่าเราจะทำยังไงให้มันมีผักทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะครับ ใน1อาทิตย์น่ะทุกท่านจะต้อง มีการเพาะเมล็ดล่วงหน้า1สัปดาห์ จะต้องเตรียมน้ำกำหนดวันก็ได้ครับว่าเป็นวันไหน ถ้าทำวันไหนวันอาทิตย์ก็ทำทุกวันอาทิตย์นำลงกล่องวันจันทร์ก็ลงวันจันทร์ไม่ต้องทำอนุบาลนะครับไม่ต้องทำอนุบาล คือลงรับปุ๋ยทีเดียวเลยจบเลยแล้วก็ดูแลทำง่ายกว่าทำอนุบาล นะครับ ไม่ต้อง เอาปุ๋ยไปใส่ก่อนในอนุบาลนะครับ คือทำอย่างผมทำได้รวดเร็วทำได้ไว แล้วขึ้นได้จริงโดยที่ท่านไปทำงานอื่นได้ ใครสนใจอยากจะปลูกผัก สลัด แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ ปรึกษาผมได้ครับ ผมรับทำโรงเรือน ไม้ก็รับทำอย่างนี้นะครับ โรงเรือนเหล็กก็รับทำ แก้ไขจุดบกพร่อง ที่ว่าจะทำให้ไม้อยู่ได้นานขนาดไหน 5-6 ปีก็อยู่ได้ครับ ถ้าไม่มีฝนสาดผมก็คุมทำจันทัน ให้คุมตัวโรงเรือนไม่ให้ฝนสาดนะครับ จะอยู่ได้คืนทุนเรียบร้อย ก็ที่เหลือก็เป็นกำไรนะครับ อันนี้เป็น Red Oak พันธุ์ อโลนิกนะครับนี่อโลนิก นะครับตอนนั้นจะเป็นฟิลเล่นะครับไอเบิร์กนะครับ แล้วก็จะเป็น Green Oak วีเซอร์นะครับ แล้วก็จะเป็น Green Cos นะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็จะปลูก มากขึ้น เพราะตอนนี้ผมทิ้งช่วงปล่อยทิ้งช่วงไปนะครับ ก็คือว่าบางอาทิตย์ที่ผมปลูกไม่ทันเพราะผมไปทำงานอื่นด้วยหมายถึงว่าไปทำงานให้ลูกค้าก็เลยไม่ทัน ตอนนี้ผมจะกลับมา ปลูกให้เต็มที่ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์แล้วฮะตอนนี้ผักผมขาดนะ ผักผมขาด Green Oak ผมขาด นะครับ เนี่ย อันนี้ฟิลเล่ยังไม่โตอาทิตย์หน้านะครับ ตอนนี้ผมมีแต่ cos แล้วก็มี green อยู่แค่นิดหน่อยเอง ลูกค้าเขาชอบ green เราก็ปลูก green ให้เยอะหน่อยนะครับ ทุกท่านถ้าทุกท่าน ปลูกนะครับ ก็ดูว่าในพื้นที่ของแต่ละท่านนะเขาชอบอะไรบ้าง ก็ปลูกไล่กันลงมามี Green Oak นะครับ ลูกค้าก็ปลูก Red Oak นะครับ ตามมาแล้วก็มาเป็น cos แล้วจะปลูกอย่างอื่นเสริมก็ได้ ปลูกผักอะไรก็ได้เสริมเข้าไปนะครับ ตามที่ตลาดต้องการหรือตามที่ท่านอยากจะปลูกอะนะครับ อันนี้ผมปลูก ไว้หมดแล้วนะครับ โรงนี้ก็เป็นโรงเมลอนอีกเมล็ดอีกอันหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวทำเสร็จ ผมก็ลองปลูกผักอย่างอื่นดูด้วยในช่วงที่ท่านปลูกอย่างอื่นนะปลูกผักเดิมๆอยู่แล้วเนี่ย ท่านก็ต้องลองปลูกผักอย่างอื่นดูมั่ง อันนี้ฮะ อะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวรอมันโตก่อนนะครับ ใส่ปุ๋ยปริมาณการใส่ปุ๋ยของผมใส่ครั้งเดียวระบบนี้ก็คือใส่ครั้งเดียวใส่ในจุดที่สูงสุดแม็กซ์สุดแล้วมันก็จะ drop ลงมาเรื่อยๆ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 นะครับไม่ต้องเติมปุ๋ยอีกแล้วนะครับผมใส่ให้อยู่4 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรตัวที่ผมไม่ต้องทำอนุบาลด้วย นะครับไม่ต้องอนุบาลเลยใส่เลย นะครับ4 ซีซีกล่องท่านมีปริมาณน้ำเท่าไหร่ กล่องอย่างนี้มันได้1 โลแต่กล่องปลาแซลมอนกล่องอะไรปลูกได้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ปลูกไม่ได้ปลูกได้นะแต่ว่าท่านก็ดูเอาว่ามันได้กี่หลุมมันเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ยกว่ากันไหมคือระบบนี้เราไม่เน้น ให้ยุ่งยากอธิบายง่ายๆเข้าใจง่ายๆและทำได้จริงเกิดประโยชน์จริงเกิดผลจริงนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาที่กะแป๋งสวนผักอยู่ที่นิคมพัฒนาจะดู มาดูงานมาดูว่าทำได้จริงทำยังไง เรื่องตลาดเรื่องกรรมวิธีเรื่องกลเม็ดเคล็ดลับอะไรผมอธิบายให้ท่านฟังหมดนะครับ ก็คือไม่อยากให้ท่าน ต้องมานั่งล้มลุกคลุกคลานเหมือนอย่างที่ผมเคยล้มลุกคลุกคลานมาก่อนเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะครับเนี่ยโรงเรือนไม้มันก็อยู่มา เข้าปีที่5แล้วนะฮะมันก็ผุนะเพราะว่าตอนที่เขาทำไม่ดีนะครับน้ำฝนมันสาดนะครับมันก็มีผุผมก็ซ่อมเอานะครับแต่ถ้าให้ผมทำรุ่นใหม่ผมก็ ทำให้ดีเลยนะครับผมก็ทำให้ลูกค้าไปหลายคนแล้วนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมานะครับเนี่ยผมก็ทำสวนเลยผมก็เสร็จแล้ว ทำง่ายๆเสร็จแล้วทำครึ่งวัน พอเสร็จแล้วเราก็พอมันเข้าที่ รูทีนมันเข้าเป็นที่เข้าเป็นที่เข้าเป็นทางนะครับเก็บผักวันนี้เก็บวันนี้ส่งวันนี้นู่นวันนี้นี่วันนี้ทำคือมันจะเป็นอย่างเงี้ยมาเสาร์อาทิตย์อาจจะพักผ่อนหรือให้มาสอนคนที่สนใจจะปลูกอ่ะนี่ก็เป็นเมล็ดนะครับ ที่เพาะไว้นะครับนี่แปลงหนึ่ง นี่ก็แปลงเมลอน นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ทุกท่านดูนะครับสนใจก็ ทักเนี่ยเมล็ดที่ผมเพาะไว้เห็นไหมผมจะเพาะไว้เยอะเลย โอเคสนใจก็ทักมาได้ขอบคุณนะครับ เนี่ยนี่จะเก็บแล้ว บางส่วน